ช่วยอยู่รวมพลังทำลายเหล่าศัตรูพวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเข้าด้านคียบา่ยาคีดมาเข้าเข้าไปหัวใจของมันเขาจะฟาดเขาจะฟันเราไม่พ้นพวกเราสู้ตายสวัสดีครับสวัสดีวีระบุรุษ สวัสดีวีรสตรีสวัสดีวีรชราสวัสดีวีรายาวชนสวัสดีวีรกระเทยด้วยเพราะวันนี้เราออกมากันครบท้วนจริงๆเลยนะครับหลายคนถามว่าเราออกมาทำไม ออกมาก็ไล่นางปูไม่ได้เรามีเหตุผลในการออกมาตั้งหลายข้อข้อที่หนึ่งเราออกมาเพื่อที่จะแสดงพลังให้เห็นว่ามวลมหาประชาชนยังหนักแน่นและยืนหยัดในการจะไล่นางยิ่งลักและกำจัดระบอบทักษินนั่นเป็นสิ่งที่ แสดงให้เห็นชัดเจนแล้ววันนี้เราก็แสดงจริงๆขบวนที่หนึ่งถึงลายพระบรมทรงมาแล้วขบวนที่สุดท้ายยังไม่ออกจากถนนวิทยุเลยคิดดูสิว่ามันมากขนาดไหนขณะที่เราเดินไปนั้น ริมพุทธบาทสองข้างทางเต็มไปด้วยคนที่ยืนให้กํำลังใจและร่วมเดินไปกับเราไม่ว่าเราจะผ่านสะพานลอยที่ไหนบนสะพานลอยเต็มไปหมดเลยไม่ว่าเราจะผ่านสถานีรถไฟที่ไหนบันไดขึ้นสถานีรถไฟเต็มไปหมดเลยอีกเหมือนกัน นั่นคือเหตุผลข้อที่หนึ่งเหตุผลข้อที่สองมะม่วงกำลังจะหล่นเพราะกระบวนการยุติธรรมเราจึงต้องออกมาเดินเพื่อให้กำลังใจกับผู้ซึ่งอยู่ในกระบวนการยุติธรรมอันได้แก่สารและองค์กรอิสระทั้งหลาย ประการที่สามเรายังมีคนที่ลังเลในการจะเข้าร่วมกับเราเพราะไม่แน่ใจว่าเราจะชนะหรือไม่ได้แก่ข้าราชการกองทัพซึ่งการออกมาเดินของเรานี้จะสร้างความมั่นใจให้กับคนเหล่านั้นมากยิ่งขึ้น และเราเชื่อว่าท้ายที่สุดเขาจะต้องมาร่วมกับมวลมหาประชาชนในการไล่นางยิ่งและแกล้กกำจัดระบอบทักษิณอีกประการหนึ่งเราต้องออกมาตรงนี้เพื่อที่จะทำให้เหล่าบรรดาทหารหารทั้งหลายนั้น เห็นแล้วว่าประชาชนอย่างพวกเราต่อสู้อย่างสันติอหิงสาไม่มีอาวุธดังนั้นในฐานะที่เป็นรั้วแห่งชาติเขาต้องปกป้องประชาชนจากความรุนแรงของไอ้พวกทรราชบัดนี้ ชัยชนะเราใกล้จะเข้ามาแล้ววันนี้จะคุยกับพวกเราให้เป็นกำลังใจแต่ก็รู้ว่ายิ่งลักทักษินและขี้ข่ากำลังดูอยู่ดูดีๆแล้วดูปากด้วยเวลาพูดว่าชัดแค่ไหนจะเปรียบเทียบให้ดู ข้อที่หนึ่งเปรเียบเทียบด้านเจตนารมเราสู้เพื่อชาติแต่เขาสู้เพื่อทรราชแค่นี้ก็รู้ว่าใครจะชนะเราไม่ได้สู้เพื่อใครใครในใดคนหนึ่งหรือพัรก,การเมืองใดพรรคการหนึ่งแต่เราสู้เพื่อประเทศชาติของเราให้พ้นจากเงื้อมมือทรราช ผู้เป็นผด็จการทำลายประเทศไทยเราออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เพราะขณะนี้เรามีผด็จการรัฐสภาเราไม่ได้มีประชาธิปไตยเรามีเพียงการเลือกตั้งที่เป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยหมายความว่า เขาใช้การเลือกตั้งแอบอ้างในการจะเรียกว่าเขาเป็นรัฐบาลโดยประชาชนแต่เวลาเขาบริหารประเทศเขาไม่ได้บริหารเพื่อประชาชนเขาบริหารเพื่อพี่ชายที่เป็นนักโทษอยู่นอกราชาอาณาจักรเพราะฉะนั้น เราคือคนดีที่รักชาติมาเรียกหาประชาธิปไตยที่สมบูรณ์มาเรียกหาประชาธิปไต,ยท,ย,ปต,ทปตยที่แท้จริงแต่เขานั้นต้องการดำรงรเผด็จการเพราะ,ะเผด็จการรายนี้คือทุนนิยมสามานมีเงินจะซื้อพวกเขาจากคนให้เป็นควายจากเสรีชนให้เป็นขี้คา เราต้องการการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเพราะให้เลือกตั้งในเวลานี้เราไม่มีวันที่จะได้การเลือกตั้งที่สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะนายทุนทรราชนายทุนสามาญเป็นคนแต่งตั้งผู้ว่าหลายจังหวัดเป็นคนแต่งตั้งผู้กํากับหลายจังหวัด มีเงินซื้อกรรมการเลือกตั้งหลายจังหวัดมีเงินซื้อหัวคะแนนหลายจังหวัดมีเงินซื้อสอสอเปลี่ยนจากคนเป็นขี้ข้าไม่รู้กี่ร้อยคนขืนปล่อยให้เลือกตั้งไปทุนนิยมสามานภายใต้การกํากับของทรราช ชั่วช้าสารเลวจะกลับมากัดกินประเทศไทยต่อไปจนพินาศชิบหายเขาต้องการเลือกตั้งก่อนปฏิรูปเพราะเขาต้องการอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจเพื่อจะกำกัดการปฏิรูปให้เป็นไปตามแนวทางที่ทรราชน่าเรียม ต้องการเท่านั้นเองไม่ใช่ปฏิรูปที่แท้จริงแต่สำหรับเราเราต้องการปฏิรูประบบการเมืองพักการเมืองคาว่าระบบการเมืองไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนระบอบนะครับแต่หมายความว่าเปลี่ยนวัฒนธรรมวิถีทางแห่งการเมืองที่มีวงจรอ,อุบาทของทุนนิยมสามาัญ เราต้องปฏิรูปพรรคการเมืองปฏิรูปเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายทางด้านคอร์รัปชันปฏิรูปเรื่องของการจำกัดการใช้ประชานิยมเพราะปัจจุบันทรราชใช้ประชานิยมสร้างคะแนนนิยมอย่างไรสำนึกความรับผิดชอบว่าโครงการเราต่างๆเหล่านั้นจะทำลายประเทศไทยอย่างไรขอตัวเองได้คะแนนนิยมพอ เพราะฉะนั้นเราปล่อยให้มีการเลือกตั้งก่อนปฏิรูปไม่ได้เราต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเราลองคิดดูนะครับว่าผู้สนับสนุนฝ่ายเราคิดอย่างไรผู้สนับสนุนฝ่ายเขาคิดอย่างไรเราคิดเป็นห่วงเป็นใยประเทศชาติเราตระหนักดีว่า ประเทศชาติกำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะนายทุนสามานทำตนเป็นผดเด็จการใช้เงินที่มีอยู่มากมายทั้งเงินจากการหากินและเงินจากการโกงมาซื้อซื้อสอสอซื้อข้าราชการซื้อสื่อเราจึงไม่อาจให้สถานการณ์เช่นนี้ อยู่ในประเทศไทยต่อไปได้เราสู้โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรนอกจากกอบกู้ประเทศชาติแต่คนฝ่ายเขาจบปริญญาตรีปริญญาโทรปริญญาเอกเคยรับราชการตำแหน่งสูงๆก็มีเคยเป็นเอกชนที่ร่ำรวยก็มี ด้วยมันสมองที่เขามีมั่นใจว่าเขาก็รู้ก็เห็นว่าทักษิณและยิ่งลักษณ์ชั่วลายชั่วชา้าสาราเลวปานใดแต่ยังคงสนับสนุนก็แปลว่าไอ้พวกนี้โลภมากเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ประเทศชาติพวกเรา คือคนมีจิตสาธารณะพวกเราคือคนมีจิตอาสาออกมาชุมนุมกันเพื่อแก้ไขปัญหาประเทศแต่พวกเขาร่วมต่อสู้กับยิ่งลักษณ์เพราะต้องการดำรงตำแหน่งต้องการอำนาจต้องการผลประโยชน์นี่คืออีพวกรอบมากเห็นแก่ตัวไรจิตสาธารณะ ยิ่งลักและขี้คาฟังให้ดีพวกของหล่อนไม่มีทางชนะพวกเรามวนมาหาประชาชนได้ประตูชนะเป็นสนิทไม่มีแมตต่รูมหลาลอดคุณภาพของแกนนำเลือกมาสักยี่สิบคน ให้ทางนู้นเลือกสุดยอดมา20คนให้ทางเราเลือกมา20คนขอรับประกันเลยว่าไม่มีทางสู้กับพวกเราได้แม้แต่คนเดียวทั้งด้านการศึกษาสถานะจิตใจสำนึกมันสู้กันไม่ได้นางโปโซไม่ได้ ยิ่งพูดถึงคุณภาพวิทยากรบนเวทีมันต่างกันลาวฟ้ากับเหวเลึกใต้ก้นบึ้งของนรกวิทยากรของเราการศึกษาระดับด็อกเตอร์นักเรียนทุนรัฐบาลเป็นครูบาอาจารย์เป็นอาชิการเป็นคณะบดี เป็นหมอเป็นวิศวกรเป็นทนายแต่ละคนนั้นผลงานเป็นที่ประจักษ์บารมีเป็นที่เชื่อถือพูดจาล้วนแล้วแต่เอาความจริงมาตีแผ่ให้ประชาชนได้รับรู้แต่วิทยากรเฝ่านั้นได้แต่เหา่าหอนสำรากอย่างเดียว พูดจากกอหกพกลมสอพรตอแหลปั้นน้ำเป็นตัวเหตุผลไม่มีแต่ละประโยคสแสดงความขี้เถ้อของสมองอย่างชัดเจนแกนนำก็สู้ไม่ได้วิทยากรก็สู้ไม่ได้ยิ่งมาถึงผู้ชุมนุมสู้กันไม่ได้เลย โ่ชุมนุมกปปสมาด้วยใจแต่มวลชนเสื้อแดงมาด้วยเงินปริมาณของเราวันนี้ไหลทะลักกรุงเทพเหมือนดังลาว่าแต่ว่าเสื้อแดงชุมนุมกันมันก็อยากจะได้ลาว่า แต่มันได้แค่เยี่ยวแมวที่เล็ดออกมาเท่านั้นแหละพวกเรามาใช้เงินซื้อเสื้อยืดจนจะเต็มโต๊ะเสียเงินเป็นหมืน่นแต่พวกมันนอกจากจ้างแล้วพิธีกรบนเวทียังต้องบอกว่าอย่าปังกลับอย่าปังกลับมีเสื้อแจก แค่คุณภาพความคิดและความตั้งใจก็ผิดกันปริมาณก็ผิดกันแต่ที่สำคัญคุณภาพก็ผิดกันด้วยเพราะเราเป็นคนดีเราเป็นคนรักชาติเราเป็นคนยุติธรรมเราเป็นคนไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร เรามาเพราะจิตใจรักชาติอย่างแท้จริงไม่มีใครบังคับมาด้วยความสมัครใจเหนื่อยก็พักเหนื่อยก็กลับไม่ต้องหนีกลับเพราะไม่มีใครบังคับว่าต้องอยู่ถึงเท่านั้นเท่านี้คุณภาพแค่นี้ยิ่งรักและขี้ค้าเห็นแล้วยัง มันไม่มีทางชนะกันได้เลยนอกจากชนะกันที่จำนวนแล้วยังชนะกันที่กลุ่มด้วยของเขาอย่างมากก็แสดงตนได้ว่าเป็นคนเสื้อแดงจากพื้นที่นั้นพื้นที่นี้ ซึ่งข้อนี้เราไม่เคยด้อยกว่าเลยที่นั่งกันอยู่เนี่ยลองยกป้ายทุกกลุ่มสิจะเห็นว่าเรามีมากมายมาจากหลายกลุ่มหลายพื้นที่ไม่ได้แพ้แต่ที่เหนือไปกว่านั้นคือเราไม่มีเพียงแต่กลุ่มพื้นที่เรามีกลุ่มมหาวิทยาลัยเรามีกลุ่มวิชาชีพ เรามีกลุ่มสมาคมชมรมต่างๆโป<อ>้ง<อ>ขี้ขา้าโป<อ>้คนคุณภาพเขามาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วโว้ยโ,<อ>โซ่ไม่ได้หรอกออการต่อสู้ของเราสงบสันติอหิงสาปราศจากอาวุ แต่การต่อสู้ของเขาปืนระเบิดประทัดยักษ์เฮาหอนสำราญแค่นี้มันก็สู้กันไม่ได้แล้วเราไม่เคยก่อความรุนแรงเราไม่เคยไประรานใครเราชุมนุมกันมาห้าเดือนพวกเราไม่เคยไปทำร้ายใครให้บาดเจ็บแม้แต่ปลายแล็บ แต่พวกเขาออกมาเดี๋ยวระเบิดที่นั่นเดี๋ยวประทัดยักษ์ที่นี่เดี๋ยวเปิดตรงนั้นตรงนี้มันโยนระเบิด79จนหวยงวดที่แล้วออก79เห็นหรือยังล่ะพวกเราชุมนมกันเขารบกฎหมาย ปฏิบัติตามกรอบรัฐมนูญมาตรา69ที่บอกว่าเรามีสิทธิ์โดยสุจริตในการจะขับไล่รัฐบาลที่เราไม่ไว้วางใจอีกต่อไปแต่พวกเขาทำผิดกฎหมายทำขัดรัฐมนูญมีคดีติดตัวมากมาย กำลังจะดอนตัดสินก็มาหาว่าสารไม่ยุติธรรมมีสองมาตรฐานความยุติธรรมของหล่อนคืออะไรหนึ่งโปต้องตัดสินให้หลอนถูกอย่างเดียวใช่ไหมนิสใสเหมือนพี่มันเลยชั่วทั้งตะกูลสารตัดสินไม่ผิดเงียบเป็นเป่าสากไปน้อมสากขยย แต่สารตัดสินให้ผิดบอกสารสองมาตรฐานไม่ใช่สองมาตรฐานนางปูมันคือสองกรณีที่ต่างกันเข้าใจไปด้วยอีงโง่พวกเราดนขี้ข้านางปูใช้กฎหมายกันแกล้งลังแกมีหมายเรียกบ้างมีหมายจับบ้าง แต่เรามั่นใจเมื่อถึงเวลาที่เราชนะศึกนี้แล้วทุกคนมอบตัวไม่มีทางที่เราจะมีความผิดเพราะเราไม่ได้เป็นกระบฏเราแค่ออกมาไล่รัฐบาลเลวๆเ,เท่านั้นเองอเราไม่ได้ทำลายระบอบประชาธิปไตยเราไม่ได้ฉีกรัฐมนูญ เราไม่ได้ใช้อาวุธอคอมขู่รัฐบาลเราไม่ได้ล้มรัฐบาลเราแค่วิพากษ์วิจารณ์แล้วออกปากตะกอนไล่ให้มันออกไปเท่านั้นเองจมะมาเอากฎหมายกบฏกับเราเลยเราอาจจะผิดกฎจราจร เราอาจจะผิดเรื่องการบุกรุกสถานที่หรือสิ่งที่เราพูดบนเวทีหากจะฟ้องหมิ่นประมาทก็ลองฟ้องดูจะได้พิสูจน์กันพี่น้องคิดว่าถ้าจะพิสูจน์ว่าปูง่อเนี่ยยากไหมย,ยากไหมไม่ยากเพราะมันง้อจริงใช่ไหมจะพิสูจน์ว่าปูกอหกตอแหลยากไหมไม่ยาก จะพิสูจน์ว่าปูหน้าด้านเนี่ยยากไหมจะพิสูจน์ว่ามันใจดําอำมาตเนี่ยยากไหมจะพิสูจน์ว่ามันไม่เคารพประชาธิปไตยด้วยการไม่เข้าสภา,ายากไหมเออมึงฟ้องมินประมาทไปเลยกูสู้ชนะจะพิสูจน์ได้เนี่ยมวลมหาประชาชนเนี่ยเป็นพยานได้ทุกคนหรือว่าเห็นว่าปูโง่ชั่วตอแหลหน้าด้านอำมาต เมื่อเป็นเช่นนี้อยากจะขอตั้งคำถามกับกองทัพทุกกองทัพอยากจะขอตั้งคำถามกับข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมท่านยังไม่เห็นความเลวร้ายของระบอบทักษิณและรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีกหรือท่านยังไม่เห็นอีกหรือ ว่าทักษิณยิ่งรักขี้โกงท่านยังไม่เชื่ออีกหรือว่ายิ่งรักทำผิดกฎหมายท่านยังไม่เชื่ออีกหรือว่ารัฐบาลน,นี้ตั้งแต่ตัวนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีและสสซีรัฐบาลทำขัดรัฐธรรมนูญไม่รู้กี่เรื่องแล้วท่านมองไม่เห็นอีกหรือ ว่านโยบายของรัฐบาลนี้โดยเฉพาะยิ่งประชานิยมที่หวังจะสร้างคะแนนนิยมให้ตัวเองนั้นเป็นนโยบายที่ทำลายประเทศไทยไม่เห็นหรืออย่างไรท่านไม่เห็นอีกหรือว่าทักษิณและยิ่งลักษณ์พยายามจะเป็นนักการเมืองที่อยู่เหนือกฎหมาย ไม่ต้องการสารตัดสินไม่ต้องการให้กระบวนการยุติธรรมใดๆมาตัดสินไม่ยอมรับองค์กรอิสระท่านคิดว่าคนอย่างนี้ไม่เป็นอันตรายต่อสังคมไทยกระนั้นหรอือท่านมองไม่เห็นหรือว่ารัฐบาลยิ่งรักษณ์กลังทำลายกระบวนการยุติธรรม รัฐบาลยิ่งรักปฏิเสธอำนาจศาลร,รัฐบาลยิ่งรักไม่ยอมรับอำนาจองค์กรอิสระแล้วท่านจะปล่อยให้รัฐบาลเลวๆอย่างเนี้ยรักษาการอยู่ต่อไปเพื่ออะไรกันแม้ว่าท่านจะเป็นข้าราชการดีๆเป็นทาหารที่ดี เป็นตำรวจที่ดีแต่ท่านยังมีความหวาดกลัวในการจะปฏิเสธการรับใช้รัฐบาลชั่วๆอย่างนี้ท่านต้องพิจารณานนะว่าท่านกำลังทำลายโอกาสประเทศไทยหรือเปล่าคิดดูให้ดีรัฐบาลนี้ไปต่อไม่ได้แล้ว รัฐบาลนี้อยู่ไปก็ไม่มีอำนาจเต็มรัฐบาลนี้อยู่ไปแก้ปัญหาประเทศไทยก็ไม่ได้แล้วท่านจะปล่อยให้รัฐบาลนี้อยู่ต่อไปทำลายโอกาสประเทศไทยกระนั้นหรือข้าราชการทหารตำรวจตัดสินใจทัดค่าสำหรับตำรวจ เลิกที่จะรับใช้เป็นขี้ข้าแล้วมาทำร้ายประชาชนใช้กฎหมายไล่ล่าประชาชนปล่อยให้เป็ดง่อยริดสีดวงไอ้ปึ้งหัวสีสละศีสาล้านเป็นขี้ข้าต่อไปแค่สามคนก็พอแล้วกองทัพทั้งหลายเราไม่ต้องการให้ท่านปฏิวัติ สิ่งที่เราขอบคุณท่านทุกวันนี้คือการที่เขาที่ท่านปกป้องให้พวกเราพ้นจากอันตรายแต่ขออีกนิดได้ไหมปฏิเสธการรับใช้รัฐบาลชั่วๆที่หมดความชอบธรรมขออีกนิดได้ไหมกถรทหารทั้งหลายส่วนข้าราชการอย่ากลัวอีกเลย เขาเป็นรัฐบาลรักษาการเขาย้ายท่านไม่ได้เขาไล่ท่านออกไม่ได้อย่าช่วยเขาให้อยู่ทำลายโอกาสประเทศไทยอีกต่อไปเลยหยุดรับใช้รัฐบาลชั่วร้ายที่ไร้ความชอบธรรมได้แล้วหลายคนถามว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะชนะ เราชนะเมื่อกระบวนการยุติธรรมจัดการกับคนทำผิดที่จะต้องได้รับโทษทันตามเนื้อความของกฎหมายและทหารตำรวจข้าราชการพร้อมที่จะประกาศตนไม่ยอมรับคำสั่งจากรัฐบาลที่เป็นโมฆะและหมดความชอบธรรมนี้ต่อไปขอบคุณมากครับ